ลดเป็นแสน Ora Good Cat จัดแคมเปญลดสูงสุด หนึ่งแสน ด้วยโปรโมชั่นช่วยผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น นาน สิบ เดือน แม้ว่าจะสิ้นสุดลงไปแล้วสำหรับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งใหญ่ของปี อย่างงานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบสาม ซึ่งค่ายยานยนต์ได้อัดแคมเปญพิเศษ พร้อมกับโปรโมชั่นต่างๆ เพื่อดึงความสนใจของลูกค้าให้ตัดสินใจซื้อรถได้ง่ายมากขึ้น แม้ว่าจะสิ้นสุดงานไปแล้วตั้งแต่วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่เหมือนว่า Great Wall Motor จะกระตุ้นตลาดไม่หยุด โดยเมื่อวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมาค่ายได้อัดแคมเปญพิเศษต่อเนื่องเอาใจแฟนๆรถยนต์ไฟฟ้า ด้วยข้อเสนอพิเศษให้ส่วนลดสูงสุด หนึ่งแสน บาท สำหรับ Ora Good Cat จี ที ด้วยเงื่อนไขช่วยผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ขณะที่ Ora Good Cat รุ่น สี่ร้อย Pro และ ห้าร้อย Ultra นั้น รับโปรโมชั่นช่วยผ่อนนานสูงสุด หก เดือน เดือนละ ห้าพัน บาท รวมมูลค่าสูงสุด สามหมื่น บาท โดยโปรโมชั่นดังกล่าวนั้นมีให้สำหรับผู้ที่สั่งจองรถตั้งแต่วันที่ สาม เมษายน ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาเที่ยงคืน และเพื่อลดความกังวลของลูกค้าเกี่ยวกับระยะเวลารอรถ ทางค่ายยืนยันว่ามีรถพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้ามากถึง สามพัน คัน โดยจะสามารถส่งมอบได้ตั้งแต่เดือนเมษายนนี้เป็นต้นไป และจะมีจำนวนรถรวมกว่า หกพัน คันภายในเดือนมิถุนายนนี้ ทำให้คาดว่าจะสามารถส่งมอบรถให้กับลูกค้าได้ภายในระยะเวลาไม่เกิน หนึ่ง เดือน หลังการสั่งจองและการดำเนินการด้านเอกสารต่างๆเสร็จสิ้นสมบูรณ์ สำหรับ Ora Good Cat นั้นถือเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่เข้ามาจุดกระแสรถยนต์ไฟฟ้าในตลาดเมืองไทย และค่อนข้างได้รับความนิยม เนื่องจากตัวรถมาพร้อมกับดีไซน์ที่น่ารัก เป็นมิตรต่อผู้พบเห็น แต่ด้วยการแข่งขันที่สูงขึ้นในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย บวกกับปัจจุบันมีตัวเลือกที่หลากหลายมากขึ้น ทำให้ยอดขายของ Ora Good Cat นั้นมีการเติบโตที่ลดลง โดยในช่วงงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา ยอดจองภายในงานของ Ora Good Cat นั้นทำได้ สองร้อยสิบสี่ คัน อยู่ในอันดับที่ เจ็ด ในกลุ่มของรถยนต์ไฟฟ้า ในขณะที่ บี วาย ดี Atto ทรี นั้นทำยอดจองได้สูงสุดในงานด้วยจำนวน สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คัน ตามด้วย Tesla ที่รวมยอดจองทั้งรุ่น Model Y และ Model สาม แล้ว มีจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง คัน ส่วนอันดับที่ สาม นั้นเป็น Neta ทำยอดได้ หกร้อยเก้าสิบสาม คัน ด้วยการต่อแคมเปญพิเศษส่วนลดช่วยผ่อนมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทนั้น อาจเป็นตัวช่วยให้การตัดสินใจของลูกค้าที่กำลังสนใจหรือกำลังลังเลนั้น ตัดสินใจได้ง่ายมากขึ้น ก็ต้องยอมรับว่าปัจจุบันการเข้าทำตลาดของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆนั้น ทำให้ความน่าสนใจของ Ora Good Cat นั้นลดลงไปอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ต้องมาติดตามกันต่อว่า Great Wall Motor จะแก้เกมนี้อย่างไรในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับ